มีคนจำนวนมากที่ไม่ได้เหงา แต่เลือกอยู่เงียบๆ และถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น คนที่ไม่ค่อยอยากสนิทกับใคร ไม่อยากเปิดใจง่ายๆ ไม่อยากอธิบายตัวเองซ้ำไปซ้ำมา ไม่อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ต้องพยายาม ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณไม่ได้เย็นชา และคุณไม่ได้กลัวคน คุณแค่รู้จักตัวเองเร็วกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง คนส่วนใหญ่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า การมีเพื่อนเยอะคือเรื่องดี การเข้าสังคมเก่งคือความสามารถ การมีคนรอบตัวมากมายคือความสำเร็จทางชีวิต แต่ไม่ค่อยมีใครสอนว่า บางคนเกิดมาเพื่อมีโลกภายในที่กว้าง มากกว่าการมีโลกภายนอกที่วุ่นวาย และคนกลุ่มนี้มักจะถูกเข้าใจผิดเสมอ ถูกมองว่า introvert ถูกมองว่าเข้าถึงยาก ถูกมองว่าไม่เปิดใจ หรือแย่กว่านั้น คือถูกมองว่าหยิ่ง ทั้งที่ความจริง คุณแค่ไม่อยากแลกความสงบกับความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ คนที่เลือกอยู่ลึกๆกับตัวเอง ไม่ได้เลือกความโดดเดี่ยว แต่เลือกพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ พื้นที่ที่ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องคอยอ่านอารมณ์ใคร ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ใครผิดหวัง คุณเคยสังเกตไหมว่า ทุกครั้งที่คุณอยู่กับคนเยอะๆ คุณไม่ได้เหนื่อยเพราะกิจกรรม แต่เหนื่อยเพราะพลังงาน พลังงานของการต้องรับฟัง การต้องตอบสนอง การเป็นคนที่สังคมคาดหวังให้คุณเป็น ในขณะที่การอยู่กับตัวเองถึงจะเงียบ แต่กลับไม่รู้สึกว่าถูกดึงอะไรออกไป ในทางจิตวิทยา คนแบบคุณคือคนที่มีระบบประสาทไวต่อสิ่งเร้า คุณรับรู้รายละเอียดเล็กๆได้มาก ทั้งน้ำเสียง สีหน้า บรรยากาศ แม้ไม่มีใครพูดอะไรออกมา และนั่นทำให้คุณล้าได้ง่าย ถ้าต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่จริงใจ หรือเต็มไปด้วยเกมทางอารมณ์ เพราะแบบนั้นคุณจึงเลือกอยู่ลึก เลือกช้า เลือกน้อย ไม่ใช่เพราะคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ แต่เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ทำร้ายระบบข้างในของคุณ คนที่เลือกอยู่กับตัวเองมากกว่าสนิทกับใคร มักเป็นคนที่คิดลึก คิดไกล และคิดถึงผลกระทบในระยะยาว คุณไม่ได้ถามแค่ว่า เราสนิทกับเขาได้ไหม แต่คุณถามในใจเสมอว่า เราจะปลอดภัยพอที่จะเป็นตัวเองกับเขาไหม และถ้าคำตอบยังไม่ชัด คุณจะถอย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคุณเคารพหัวใจตัวเอง นี่คือจุดที่หลายคนไม่เข้าใจ คนทั่วไปอาจมองความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความสนุก การแชร์ การใช้เวลา การหัวเราะ แต่สำหรับคุณ ความสัมพันธ์คือการแลกพลังงาน และคุณรู้ดีว่าพลังงานชีวิตของคุณมีจำกัด คุณจึงไม่อยากใช้มันกับใครก็ได้ ในโลกที่เสียงดังขึ้นทุกวัน คนที่เลือกเงียบไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่ฉลาดพอจะรู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อย คุณอาจจะมีเพื่อนน้อยหรือแทบไม่มีเลยในบางช่วงชีวิต แต่คุณไม่รู้สึกว่างเปล่า เพราะคุณมีบทสนทนากับตัวเองตลอดเวลา คุณคิด คุณทบทวน คุณสังเกต คุณตั้งคำถาม และคุณไม่ได้กลัวความเงียบ เพราะความเงียบคือที่ที่คุณได้ยินเสียงตัวเองชัดที่สุด หลายคนกลัวการอยู่คนเดียว เพราะเมื่อไม่มีใคร เขาต้องเผชิญหน้ากับความคิดของตัวเอง แต่คุณไม่ใช่แบบนั้น คุณอยู่กับความคิดได้ แม้บางครั้งมันจะหนัก บางครั้งมันจะเจ็บ คุณเลือกรู้สึกมากกว่าหนี และนี่คือเหตุผลที่คุณโตทางจิตใจเร็ว แม้ชีวิตภายนอกจะดูเรียบ ดูนิ่ง ดูไม่หวือหวา ความลึกแบบนี้ทำให้คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ผิวเผิน คุณไม่อยากคุยเพื่อฆ่าเวลา ไม่อยากสนิทเพราะความเหงาชั่วคราว ไม่อยากผูกพันเพราะกลัวอยู่คนเดียว คุณอยากสนิทเพราะอยากสนิทจริง ๆ และถ้าไม่เจอ คุณก็เลือกอยู่กับตัวเองอย่างสงบ คนที่เลือกอยู่ลึกๆกับตัวเอง มักจะมีเส้นแบ่งในใจที่ชัดเจน เส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่ยอมรับได้กับสิ่งที่ไม่ควรฝืน คุณอาจดูใจแข็งในสายตาคนอื่น แต่ความจริงคือคุณอ่อนไหวมาก อ่อนไหวจนต้องเลือกอย่างระมัดระวังว่า ใครควรเข้ามาอยู่ในพื้นที่ชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องการคนที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่าง เพราะคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาด คุณต้องการคนที่เข้ามาแล้ว ไม่ทำให้คุณต้องหายไปจากตัวเอง และนี่คือจุดที่คนแบบคุณมักถูกเข้าใจผิดว่าไม่ต้องการใคร ทั้งที่จริง คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้คุณต้องลดตัวตนลง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเหมือนมีใครพูดแทนใจคุณ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอีกมากที่กำลังเลือกเส้นทางเดียวกันกับคุณ เงียบ ลึก และซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะการเลือกอยู่ลึกๆกับตัวเอง ไม่ใช่การปิดประตูชีวิต แต่มันคือการเลือกเปิดประตูให้กับชีวิตที่ไม่หลอกตัวเอง และถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนที่เข้าใจความเงียบของคุณ เคารพพื้นที่ของคุณ และไม่เร่งให้คุณเป็นในแบบที่คุณไม่ใช่ คุณจะรู้เองว่าความสัมพันธ์นั้นคู่ควรแก่การเปิดใจ จนกว่าจะถึงวันนั้น การอยู่กับตัวเองไม่ใช่การรอ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแบบของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มันตรง หรือมันอธิบายบางอย่างในตัวคุณ คุณไม่ต้องแชร์ให้ใครทั้งโลก แค่พิมพ์ไว้สั้นๆ ใต้คลิปว่า ฉันก็เลือกอยู่ลึกๆกับตัวเองเหมือนกัน เพราะบางทีการที่เรากล้ารับรองตัวเองอาจเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้วก็ได้ และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวของคนแบบนี้ในมุมอื่นๆ มุมที่ลึกกว่านี้ มุมที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน คุณรู้แล้วว่าควรทำยังไง แค่เงียบ แล้วอยู่ตรงนี้ต่ออีกนิด ฉันจะเล่าให้ฟังเองค่ะ